ก็เรื่องของพละกำลังไงก็ก็ก็มันเห็นเห็นอยู่คือถ้าถ้าเราเอา
ความฟิต
Community Shield เนี่ย เป็นตัววัดว่ามันมีข้อด้อยข้อดียังไงเนี่ยลิเวอร์พูลเกมรุกไม่ต้องไปปรับอะไรแล้ว ผมดูเกมรุกยัง
ได้ใช่
ดุดันจัดจ้านอยู่
จ้ะ
ใช่
ก็ปรับแค่เกมรับแค่นั้นเองใช่ไหม
อืม
อืม
เออ
อ่ะก็ซึ่งต้องรอว่ากลางถ้าเป็นกราเฟนแบร์กับแม็กอลิสเตอร์ก็น่าจะดีกว่านี้
เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย pre-season เสียประตูทุกนัดเลย
เออใช่
มีแค่มีแค่เกมที่อุ่นปิดอะที่ยิง
สิบลูก
อ่า
หม้อแตกอะนั่นแหละ
อ่าสโต๊ก
อ่าแค่นั้นเองที่ไม่เสียประตูแต่ว่าโอเคนั้นสโต๊กไง
อืม
นอกนั้นนี่เสียประตูหมดเลยนะ
จ้ะ
พี่บูพูดถูกนะเพราะอาร์เน่สล็อตเขาบ่นเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
เรื่อง defensively
เขาเขาพูดถึง pre pre-season เลยเขาบอกเราเราเสียประตูสิบเขาไม่ได้พูดสิบลูกเขาเสียประตูกับมิลาน
จ้ะ อืม
เสียกับบิลเบาจาก
อืม
จากเกมที่ไม่มีอะไรไง
ก็ไปเสียจนได้
เออคือเกมดีกว่าแต่อยู่ๆก็เสียประตูอย่าง set piece สองลูกกับบิลเบาเงี้ย
อ่า จ้ะ
เขาก็บ่นแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน
อีกสองลูก
เขาบอกว่าจริงๆพาเลซก็ไม่ได้สร้างโอกาสอะไรแบบขนาดนั้นแต่พอได้ปุ๊บได้ไงอันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นห่วงคือคือตอนนี้พอมันสู้กันยาวๆเนี่ยเป็นเป็นห่วง
มาจะแจ้ง อืม แล้ว จ้ะ
คือเนี้ยกองหลังคุณก็มีแค่สองคนเซนเตอร์
อืม
บวกหนึ่งนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมิการ์ไปก็ซิมิการ์มันก็ไม่ได้มีผลอยู่แล้ว
อือหือ
จะย้ายก็ขาดเซนเตอร์
อ้าวล่าสุด
เสริมไหม
วันนี้ที่เช็คข่าวมาเนี่ยหลังคอมมูนิตี้ชิลด์พี่จอมพี่แจ๊กกี้ เขาบอกว่าเกฮีก็พร้อมย้ายแล้วนะเพราะว่าซีปารีสบอกว่าถ้าคุณไม่ต่อสัญญาเราก็ต้องขายคุณอ่ามีให้เลือกสองทาง
มีสองทางเลือก ถ้าไม่ต่อสัญญาก็ต้องขาย
ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นข่าวที่โอเค
โอเค
อืมก็ต้อง
แล้วน่าจะตอบโจทย์นะมาเกฮีก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ ก็ต้องเกลี่ยกันนั้นได้
อ่าโอเคแล้วอีซักอะเอาไหมอีซัก
เอา
เอาหมดเลยเหรอ
เอาให้หมด
โอ้โห
เอา คุณจะคุณจะป้องกันแชมป์อ่ะคุณอย่าลืมอาร์เซนอลเชลซี แมนซิตี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เขาซื้อเสริมกันน่าดูเลย
จ้ะ